สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่อง นะครับ หลวงปู่แผ้วปาวโลมาเปิดราคาให้กับทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีเบี้ยแก้นะพี่ๆนะ วันนี้มีเบี้ยแก้มาสามลูกนะครับ เบี้ยแก้นี้หลุดจองนะครับ มีลูกค้าจองแล้วก็ ไม่ได้รับไปนะครับนะ นี่เบี้ยแก้วันนี้มีสามลูกด้วยกันนะครับ สภาพสวยถือว่า เรียบร้อยดีนะครับ พี่ๆนะ สภาพสวยเรียบร้อยดีนะครับนะ เหตุผลที่ลูกค้าไม่รับนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าตรงนี้เป็นรอย ตำหนินะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ลูกนี้เป็น เป็นลายเปลือกหอยนะครับ พี่ๆนะ มันเป็นลายเปลือกหอยนะครับ เบี้ยแก้นะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับว่า แต่ละลูกเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า สิ่งที่นำมาทำนะครับ เป็นเปลือกหอยจริงๆนะครับ เป็นเปลือกหอยจริงๆนะครับ แล้วเปลือกหอยแต่ละลูก หนึ่งเลยนะครับ ขนาดไม่เท่ากัน นะ สองนะครับ ลายนะครับ ลายก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะของเบี้ยแก้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับนะ ขนาดแต่ละองค์นะครับ แต่ละลูกจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับว่าแตกต่างกันเยอะนะครับ ในเรื่องของขนาด นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ไม่เท่ากันนะ นี่นะครับ มันไม่ใช่ตำหนินะครับ พี่ๆนะ มันไม่ใช่ตำหนินะครับ นี่มันเป็นเรื่องปกติของเบี้ยแก้เลยนะครับ พี่ๆนะ อันนี้หลุดจองนะครับ ถือว่าหลุดจองนะ ลูกค้าแจ้งผมว่ามีตำหนินะครับ ตรงด้านซ้าย แล้วก็ตรงรอยขีดตรงนี้นะ นี่นะครับ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตำหนินะ มันคือลายหอยนะครับนะ นี่เห็นไหมครับ มันเป็นลายเปลือกหอยนะครับ มันไม่ใช่ตำหนิ นะครับ สภาพนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ แล้วองค์นี้สวยที่สุดนะ ที่ผมได้มาในสามองค์นะครับ สะอาดที่สุดสวยที่สุดเลยนะครับ นี่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ขออธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจกันนะครับ องค์นี้สวยที่สุดนะครับ สีเข้มด้วยนะ แล้วด้านหลังนะครับ ตะกั่วสะอาด นะครับ ด้านหลังตะกั่วนี่สะอาดเลยนะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ ตะกั่วด้านหลังก็ไม่เท่ากันนะครับ การถักเชือกนะครับ ไม่เหมือนกัน อ่า ขออภัยนะครับ การถักเชือกเนี่ยจะเหมือนกัน นะครับ แต่ด้วยในเรื่องของขนาดของเปลือกหอยจะไม่เท่ากันนะครับ เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนะ เห็นไหมครับ อ่า นี่ รับประกันแท้ทุกรายการนะครับนะเป็นของแท้ทุกรายการนะครับได้รับจากผมสบายใจอุ่นใจได้เลยนะครับ ผมไม่เล่นพระเก๊นะครับนะนี่ องค์นี้สวยที่สุดเลยนะครับเห็นไหมครับด้านหลังตะกั่วยังสะอาดนะครับถักเชือกเต็มๆลงรักนะครับ ด้านหน้านี่สวยเข้มเลยไม่มีแตกเลยนะครับนี่ นะดูองค์ต่อไปนะครับนี่เห็นไหมครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเบี้ยแก้นะ สามลูกนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับสวยนะครับสภาพนี้สวยเลย นะครับผมมองว่าองค์นี้สวยที่สุดซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่ลูกค้า ติติงผมนะสำหรับลูกนี้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆนะไม่ว่ากันนะแต่อันนี้ผมขอมาอธิบายให้พี่ๆได้เข้าใจกันนิดนึงนะครับนี่ลักษณะของเบี้ยแก้รุ่นสองวัดรางหมันปีห้าสาม นะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับขอเปิดราคาเดิมนะครับนะลูกละหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ลูกละหกร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับไม่บวกค่าส่งนะไม่บวกค่าส่งให้นะครับ ต่อไปนะครับ มาชมลูกนี้นะลูกนี้จะมีตำหนินะพี่ๆนะผมไม่ค่อยนำมาทำคลิปนะแต่มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับสอบถามผมส่วนตัวเข้ามาก็เยอะนะครับผมขายในราคาสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับองค์ที่มีตำหนิ นะครับลักษณะการขายของผมนะครับองค์ไหนสวยนะครับผมก็จะแจ้งตามตรงนะครับองค์ไหนไม่สวยบอกกันตรงๆเลยนะครับนะส่วนองค์นี้นะครับมีรอยแตกนี่นะครับเห็นไหม มีรอยแตกนะครับองค์นี้เปิดสี่ร้อยเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะ นี่ถ้าแตกผมก็จะบอกตรงๆนะครับแล้วผมเคยขายไปหลายลูกแล้วด้วยนะครับหลังไมค์นะ อ่าแต่ผมไม่ได้มาทำคลิปนะครับนะ นี่พี่ๆหลายๆท่านเคยซื้อผมไปนะในราคาสี่ร้อยบาทเพราะว่ามีตำหนิผมไม่ได้มาทำคลิปนะครับนะเพราะว่าบางท่านเนี่ย ปิดลูก หกร้อยไม่ทันนะครับผมเลยลองแนะนำลูกที่มีตำหนิให้ดูนะครับหลายๆท่านก็รับไปนะครับ สวยบอกสวยไม่สวยแจ้งไม่สวยนะครับแจ้งตามตรงนะองค์นี้มีตำหนินะครับนี่มีรอยแตกนะนี่มีรอยแตก นะครับเปิดราคาองค์นี้สี่ร้อยนะครับนะมีองค์เดียวนะสำหรับองค์ตำหนินะครับส่วนสามองค์นี้สวยเดิมเลยนะนี่สวยสมบูรณ์นะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี นะครับอ่าประมาณนี้นะครับพี่พิวชั่นนะต่อไปนะครับมาชมเป็นพระผงนะครับนะ พระผงองค์ปฐมหลวงปู่แผ้วเป่าวโลออกปีสี่สามนะครับพระรุ่นนี้นะครับพระผงองค์ปฐมเป็นพิมพ์เล็ก นะครับออกปีสี่สามนะ เนื้อพระนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับกับพระผงเม็ดกระดุมนะครับปลุกเสกวาระเดียวกัน นะ ปลุกเสกวาระเดียวกันใช้เนื้อเดียวกันนะครับนี่นะครับองค์นี้เป็นองค์ประถมนะครับส่วนพระผงเม็ดกระดุมนะครับณปัจจุบันราคาสูงมากๆนะพี่ๆนะพี่ๆท่านใดที่เคยตามผมเมื่อตอนสักประมาณสองปีที่แล้วนะครับผมเคยขายอยู่ในราคา สองถึงสามร้อย บาทนะครับสำหรับพระผงเม็ดกระดุมนะปัจจุบันราคาสูงมากผมเช่าไม่ไหวนะครับวันนี้ผมได้พระผงองค์ประถมมาหนึ่งองค์นะครับ ใช้งานแทนกันได้เลย นะครับใช้พุทธคุณแทนพระผงเม็ดกระดุมได้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ราคาถูกกว่านะครับ พระผงนะครับพระผงองค์ปฐมราคาณปัจจุบันนะครับ สามถึงห้าร้อยบาทนะครับขึ้นอยู่กับความสวยด้วยนะครับสามถึงห้าร้อยบาทนะครับนะ องค์นี้ผมเปิดราคาหย่อนสวยให้นะครับเป็นพระแท้เน้นใช้พุทธเน้นใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับด้านหลังนี่จะเป็นรอยลานนะครับแบบนี้ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นรอยลานในนี้ผมแจ้งตามตรงเลยนะครับ อ่า พระถือว่าหย่อนสวยนะครับพระถือว่าหย่อนสวยนะครับออกปีสี่สามถือว่าเป็นพระดีปีลึกอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับ ที่ใช้พุทธคุณ แทนกันได้เลยนะครับกับพระผงเม็ดกระดุมนะครับเนื่องจากว่าปลุกเสกวาระเดียวกันใช้เนื้อเดียวกันนะครับองค์นี้ขอเปิดราคาหย่อนสวยให้นะครับ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับองค์นี้เอาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ หนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมส่งไม่บวกค่าส่งให้เพิ่มนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับมีองค์เดียว นะครับเป็นราคาหย่อนสวยพระแท้เน้นใช้พุทธคุณนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น เหรียญป่าตาลนะครับเหรียญป่าตาลหลวงปู่แผ้วเปาวโลนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะออกเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนพศพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แผ้วเปาวโลนะครับเหรียญป่าตาลนะ เจอไม่ค่อยเยอะนะครับผมเจอมาครั้งละหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับบางครั้งก็สององค์สามองค์นะครับส่วนใหญ่เจอมาครั้งละหนึ่งองค์นะ นี่สภาพสวยเดิมเลยนะครับเนื้อทองแดงนะ โค้ดเป็นโค้ดดาวนะครับบริเวณสังกติแล้วมีผอพึ่งอยู่ด้านในนะครับนี่เหรียญป่าตาลหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับด้านหลังตรงกลางนะครับก็จะเป็นยันนะเจ็ดพฤศจิกายน สองห้าห้าสี่ นะครับเป็นปีการจัดสร้างนะพี่ๆนะ อ่าประมาณนี้ออกวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ องค์นี้พระไม่มีกล่องนะครับแต่โดยรวมแล้วฟอร์มสวยนะครับนะโดยรวมแล้วฟอร์มสวยนะครับนะขอเปิดราคาองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ เปิดราคาห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะต่อไปนะครับ วันนี้ได้มา เหรียญสวยมากๆนะครับวันนี้ได้มาสภาพสวยเลยนะครับ เหรียญเราสู้นะครับนะลายพระหัตถ์เราสู้หลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับพระรุ่นนี้นะครับทำเพื่อที่จะแจกให้กับเจ้าหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับรุ่นนี้ไม่ดีจริงไม่ลงใต้นะครับพี่ๆนะเหรียญเราสู้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะสภาพสวยเลยนะครับนะ นี่ ผิวสวยเดิมนะครับจมูกเต็มเลยนะ อ่าแบบนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้ นะครับพระไม่มีกล่องนะพี่ๆนะรับประกันพระแท้ผิวเดิมนะครับเหรียญจริงสวยมากๆนะครับสำหรับองค์นี้นะออกวัดร่างหมันนะครับพี่ๆนะช่วงปีห้าห้านะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เหรียญจริงสวยมากๆนะครับนะนะขอเปิดราคานะครับองค์นี้พระไม่มีกล่องนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ก็ถือว่าฟอร์มสวยนะครับแต่จะเป็นคราบอยู่บริเวณริมฝีปากหลวงปู่แผ้วนะครับ เป็นคราบบางๆนะพี่ๆนะอันนี้ผมแจ้งตามตรงนะนี่นะครับเห็นไหม เป็นคราบบางๆนะครับอ่าแต่โดยรวมแล้วฟอร์มสวยนะครับองค์นี้ผมเปิดราคาหย่อนสวยให้ นะครับองค์นี้ขอเปิดราคาหย่อนสวยนะครับเนื่องจากว่ามีคราบบริเวณริมฝีปากหลวงปู่นะครับแบบนี้ นะครับแต่โดยรวมแล้วฟอร์มสวยนะอ่าลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ องค์นี้ขอเปิดหย่อน เอาห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับองค์นี้ขอเปิดราคาห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ส่วนองค์ซ้ายองค์ซ้ายนี่สวยเลยนะครับผิวแบบวิ้งวิ้งเลยนะองค์ซ้ายนี่เอาเจ็ดร้อย นะครับองค์ซ้ายเอาเจ็ดร้อยส่วนองค์ขวาเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ ต่อไปนะครับนี่ เหรียญเสมาชูสินกุลนะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะเป็นพระดีปีลึกนะครับของหลวงปู่แผ้วนะออกปีสี่ห้านะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะพี่ๆนะ นี่นะครับวันนี้ผมได้มาสภาพเดิมนอนกล่องเดิมนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับพระรุ่นนี้นะเวลาผมเจอนะครับเจอแค่องค์พระ นะครับจะไม่ค่อยเจอกล่องนะวันนี้ผมเจอมานะครับมีกล่องเดิมนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะเจ้าของท่านเดิมเก็บดีมากๆนะครับ นี่ผมหยิบองค์พระให้ดูนะ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหยิบองค์พระให้ชมนะ เสมารุ่นแรกนะครับชูสินกุลหลวงปู่แพ้วปาวโลนะอายุเจ็ดสิบเก้าปีออกวัดกำแพงแสนนะครับพี่ๆนะ ด้านหลังนะ ผิวติดลุ้งเลยนะครับสวยงามมากๆนี่พระนอนกล่องเดิมนะครับพระนอนกล่องเดิมนะรับประกันพระแท้ผิวเดิมนะครับนี่ ผิวลุ้งขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะ เสมาชูสินกุลนะครับเจาะห่วงมีห่วงเดิมให้นะรับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับนะ ด้านหน้านะครับ สภาพถือว่าสวยเลยนะ หลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ ติดลุกอ่าติดลุ้งบางๆนะครับนะ เหรียญจริงสวยมากๆนะครับนี่ผมส่องให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าปัจจุบันก็ถือว่าหายากนะครับและองค์นี้ผมได้มาสภาพเดิมเลย มีกล่องเดิมให้นะครับ ด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับนะ นี่วัดกำแพงแสนชูสินกุลสร้างถวายนะครับนครปฐม ยี่สิบหก เมษายน สองห้าสี่ห้า นะครับเป็นปีการจัดสร้างนะครับนี่สวยๆเลยนะองค์นี้ขอเปิดราคา นะครับ เอาเก้าร้อยบาทนะครับขอเปิดราคาเก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับจัดส่งให้ฟรีนะมีองค์เดียวนะครับพี่ๆนะ ต่อไป นะครับเป็นเหรียญสองอ่าเหรียญสองหลังนะหรือว่าเหรียญสองหน้านะครับหลวงปู่แพ้วหลวงปู่ทวดนะครับวัดกำแพงแสนนะเป็นเหรียญเสมา ปลดหนี้นะครับนี่วันนี้ก็ได้มากล่องเดิมนะพระสภาพกล่องเดิมเนี่ยหาไม่ค่อยได้นะพี่ๆนะพระปีลึกๆนะครับ อันนี้ผมได้มาสภาพเดิมเลยนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะด้านหลังหลวงปู่แพ้วเป่าวโลเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิ นะครับนี่นะ สภาพสวยเลยนะครับเรียอา ขออภัยนะครับ พระเจาะห่วงมีห่วงเดิมให้นะครับสภาพเดิมๆพระไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ อ่านี่นะ ด้านหลัง นะครับ สภาพสวยๆเลยนะ ปลดหนี้นะครับวัดกำแพงแสนหลวงปู่แพ้วปาวโลแปดสิบห้านะ ขอเปิดราคา ได้มาหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับมีแค่หนึ่งองค์นะองค์นี้ขอเปิดราคาหกร้อยบาทนะครับพระมีกล่องเดิม เอาราคาหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับนะ เป็นเหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับนะ ประธานยศบารมีนะครับนี่วันนี้ผมได้มาอ่ากล่องเดิมนะครับกล่องยังไม่ได้แกะซีลนะพี่ๆนะ นี่ออกวัดกำแพงแสนเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อ่าหลวงปู่แพ้วเป่าวโลนะเป็นเหรียญทรงเสมานะครับองค์นี้จะตอกเลข serial number นะพี่ๆนะสภาพเดิมเลยยังไม่ได้แกะนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนำไปแกะลุ้นเลขด้านในได้เลยนะครับนะนี่สภาพเดิมไม่ผ่านการใช้เลยนะครับองค์นี้ขอเปิดราคาเก้าร้อยบาทนะครับนะขอเปิดราคาไปเก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับพระอยู่ในกล่องเดิมนะครับยังไม่ได้แกะซีลนะ เอาเก้าร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับ แล้วก็มีเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับวันนี้นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับสภาพเดิมทุกองค์นะ นี่สภาพเดิมทุกองค์เลยเป็นเนื้อทองแดง นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟออกสีส้มๆนะ ผิวแบบสุกๆเลยนะครับหลวงปู่แพ้วป่าวโลปลุกเสกนะครับวัดกำแพงแสน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับรุ่นนี้ปลุกเสกดีมากนะครับปลุกเสกในโบสถ์นะพี่ๆนะอันนี้ซีลเดิมเลยนะครับพระไม่เคยผ่านการใช้งานนะซีลเดิมเป็นเนื้อทองแดง นะครับสภาพสวยถือว่าพอกันนะนี่วันนี้ผมได้มาสี่องค์นะครับขอเปิดราคาเท่ากันนะขอเปิดราคาเท่ากันเอาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับเอาองค์ละห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับพระสวยเดิมเลยนะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับมีสี่องค์นะ นี่ซีลเดิมทุกองค์นะครับซีลเดิมกล่องเดิมทุกองค์เลยนะครับพี่ๆนะต่อไปนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะ เหรียญเม็ดแตงปีห้าสองนะครับวัดรางหมันนะครับหลวงปู่แพ้วปาวโลวันนี้ได้มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะเดี๋ยวผมแกะให้ชมนะพี่ๆนะ อ่านี่เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับหลังเป็นพระพุทธนะครับนี่ปีห้าสองถือว่าเป็นเม็ดแตงนะครับยุคต้นเลยนะครับของวัดรางหมันนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะ นี่ด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทู่อ่าขออภัยนะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีลายเซ็น อ่าหลวงปู่แบบนี้นะครับนี่ เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับแต่แกะบล็อกถือว่าสวยงามนะครับรับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับพี่ๆนะ ด้านหลังเขียนว่าพศสองห้าห้าสองนะครับบอกวัดรางหมัน ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธแบบนี้นะครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับมีกล่องเดิมเลยนะในวันนี้ นะครับขอเปิดราคานะ องค์ละสองร้อยบาทนะครับ ขอเปิดราคาองค์ละ สองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนะเอาสองร้อยส่งให้ฟรีนะครับไม่บวกค่าส่งเพิ่มนะพี่ๆนะ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะครับหรือว่าเหรียญโภคทรัพย์นะหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับออกวัดกำแพงแสนปีสี่หกนะครับจัดสร้างก่อนเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกปีสี่เจ็ดนะถือว่าเป็นพระดีปีลึกของหลวงปู่แผ้วอีกหนึ่งองค์นะครับณปัจจุบันอายุครบยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ นะครับนะเป็นเนื้อ อ่าทองแดงกระไหลทองนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับแบบนี้นะเลี่ยมเก็บห่วงเดิมมีสายสิญจน์ให้พระไม่มีกล่องนะครับ นะด้านในพระสวยเรียบร้อยดีนะครับนี่ นะ อ่าแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับอ่า หลวงปู่แผ้วปวโลอยู่ในท่านั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะ หันข้างไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ท่านหลับตานะเหมือนท่านกำลังอธิษฐานจิตนะครับ นี่ พระดีปีลึกนะครับราคาจับต้องได้นะองค์นี้ขอเปิดราคาเลยนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะไม่บวกค่าส่งเพิ่มนะครับรับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนี่ อ่า แบบนี้นะครับ มีองค์เดียวนะครับเอาสี่ร้อยพร้อมส่งนะครับได้เลี่ยมเลยนะ ต่อไปนะครับวันนี้ที่ผมได้มานะ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่แผ้วปาวโลนะ รูปหล่อรุ่นสุดท้ายนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นสุดท้ายนะ ออกปีห้าศูนย์วัดกำแพงแสนนะครับออกปีห้าศูนย์วัดกำแพงแสนนะ นี่รูปหล่อรุ่นสุดท้ายพร้อมเลี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะ นี่ นะครับ อ่า ถือว่าสภาพพระสวยน่ารักดีนะครับออกวัดกำแพงแสนนะครับ รูปหล่อหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับ ด้านหลังเนี่ยนี่ สภาพถือว่าสวยนะครับนะสภาพถือว่าสวยนะ พร้อมเลี่ยมนะครับ นำไว้ขึ้นคอได้เลยนะครับหรือว่าติดรถก็ได้ติดบ้านก็ดีนะครับขอเปิดราคาองค์ละนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับขอเปิดราคาองค์ละ สี่ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับ มีทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันนะครับ เอาสี่ร้อยเก้าสิบนะครับเป็นราคา พร้อมส่งเลยนะครับพระไม่มีกล่องนะครับเลี่ยมใหม่ป้ายแดงไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนะ นี่รับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับไม่แท้ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะ อ่ะสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ